ໄດ້ຍິນສຽງຈະຫຼວດ
ສຸກສະບາຍດີພໍ່แม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าว Kii เกษตรคนเลี้ยงปลาเนาะ มื้อนี้สิพามาแกงลูกไม้สู่กิน สำหรับใผที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ช่วยปั่นช่องน้อยๆแหน่ มาก็หลังจากที่เฮาไปเอามาแต่หัวนาเนาะ หรือคลิปก่อนๆ มื้อนี้ก็สิ ถ้าสิถ่ายคลิปเดียวมันก็สิยาวโพดเนาะ เลยตัดมาเป็นสองคลิป พวกกำลังจัก บ่ได้จักใส่หม้อเลยติ
บ่ มันฮ้อน
เออ จักใส่นี่แล้วก็ล้างเนาะ ถ้ามาเบิ่งขั้นตอนการใส่เนาะ สิมีเครื่องประกอบหยังแหน่ แกงไปตามได้ตามมีเนาะ มีปูก็ใส่ปู มีปลาก็ใส่ปลาเนาะ แต่ปัจจัยหลักๆ ตัวที่พาแซ่บนี่คือปลาแดก คันปลาแดกแซ่บนี่แม่นแกงลูกไม้แซ่บเนาะ แต่ก็มีผักส่วนหนึ่งอีกคือแป้งนัวเนาะ ถ้าบ่ใส่แป้งนัวแฮ่งบ่แซ่บเนาะ เครื่องแต่งของปรุงก็มียานางเนาะ มีข้าวเบือ ขาดบ่ได้คือกันยานางก็ได้ แต่ละขงเขตเอิ้นคือกันอยู่บ่ เขาเอิ้นหยังวะ ฝากคอมเมนต์มาเด้อ แต่ละขงเขตเด้อ เขาก็เอิ้นยานางคือกันบ่
น้ำยานาง
หน้าผู้แกงเนาะ <laughs> ยิ้มใส่กล้องหน่อยติ
บ่เข้า
ยิ้มใส่กล้องแหน่ ยิ้มแหน่ บางอย่างเพิ่นจักใส่หม้อเลยเนาะ บ่ไหวบ่ล่ะ ฮ้อนฮ้อน ถึกอายมัน ว่าสิเฮ็ดสบายเนาะ ภาพบรรยากาศ
ถ่ายเก็บผักแว่นติเฮ้ย
นี่ก็แดดเริ่มออกนะ มาเบิ่งเครื่องยุบของแกล้มมันเนาะ ผักกระถินเฮานี่ เป็นตาสิได้เก็บยุบมายุบอยู่บ่ โอ้ มีอยู่พี่เนาะ เห็นบ่ ยอดกระถิน หมากกระถิน กินได้เบิดเนาะ แต่แหนนี่กินบ่ได้เนาะ แหนนี่สำหรับปลา ไปๆ เฮาสิพาไปเก็บเครื่องยุบของแกล้มมันเนาะ ผักแว่น มันกะจักไปเข้ากันจั่งใดเนาะ บ่ฮู้คือกัน แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พากินนะ แต่ก็มาฮอดยุคเฮาก็ยังมีได้พอได้กินเนาะ แต่ก็แซ่บอยู่เด้ ມັນຢູ່ໄຮ່ນາ. ບ່າວເກັບ ເປັນມືກ້ອງໃຫ້ເພິ່ນ. ເອົາຄັກໆເລີຍ ເອົາຕົວອ່ອນໆເດີ.
ເກັບອັນນີ້ເລີຍບໍ່?
ເອີ ເອົາໄປລ້າງເອົາກໍໄດ້. ເອົາຍອດໆມັນ. ສຳລັບເຂົ້າເຮົາກໍດຳໄວ້ ນີ້ກໍຫ້ວຍເປັນ ຈາກເຂົ້າເປັນເດືອນແລ້ວນີ້ ແຕ່ປານນີ້ຍັງດຳບໍ່ຖອຍຢູ່ເນາະ. ສ່ວນຢູ່ຕະກ້າກໍແມ່ນແມ່ໃຫຍ່ນະ ເພິ່ນຍັງຂຸ້ນຂ້ຽວຫຼົກ ເພິ່ນພ້າວແລ້ວເນາະ ພ້າວໄປເຮັດວຽກແນວໃໝ່. ເອົາວົກມາທີ່ຜັກແວ່ນເຮົາ. ໄຄຢູ່ ມັນບໍ່ຄ່ອຍເປື້ອນປານໃດເນາະ. ຫຼັງຈາກເກັບຜັກແວ່ນແລ້ວ ເຮົາກໍຊິໄປເອົາຜັກກະຖິນມາຍຸບເນາະ. ຜັກກະຖິນກໍເຂົ້າກັນດີນະ ຜັກກະຖິນ ຜັກກະເສດຂອງຍຸບມັນ. ພວກພືດສີຂຽວ ພວກທາດເຫຼັກຫຼາຍໆ. ແຕ່ຖ້າແກງບໍ່ມີແນວຍຸບກໍຄືຕຳແຈ່ວບໍ່ໃສ່ປາແດກແປ້ງນົວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ກົມກ່ອມ. ສຳລັບຝົນກໍຄຶ້ມມາເນາະ ຄາດການວ່າຊ່ວງບ່າຍ 1 ບ່າຍ 2 ນີ້ໜ້າຈະຫຼົ່ນມາ ຊິມາຫຼົ່ນໃສ່ນາແຂງບໍ່ຈັກ. ໄປເອົາໝາກຖິນຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຜັກແວ່ນອ່ອນໆ ພີ່ນ້ອງ ຍຸບແກງລູກໄມ້ ກົມກ່ອມ ກົມກ່ອມ. ພາສາໄທເຂົາວ່າເຂົ້າກັນ ເຂົ້າກັນ. ກະຖິນກໍໄດ້ບໍ່ຫຼາຍເນາະ ແຕ່ກໍພໍໄດ້ຍຸບຢູ່ ມັນແກ່ກະເທີນຫຼາຍ ຫາກກະຢ່າມັນ ພໍໄດ້ຕື່ມກັນ ພໍໄດ້ໃຫ້ມັນຫຼາກຫຼາຍທາງດ້ານໂພຊະນາການ ທາງດ້ານອາຫານ ໃຫ້ມັນຫຼາຍແນວຍຸບ. ມັນມີແນວດຽວກໍມັນໜ້າເບື່ອຫຼາຍ ມີຜັກຍຸບຫຼາຍໆແດ່ ມັນຈຶ່ງແຊບ. ສ່ວນໃບມັນເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖິ້ມຊື່ໆເນາະ ເອົາໄປໃຊ້ປະໂຫຍດໃຫ້ເປັນອາຫານແບ້. ແບ້ນີ້ມັກດີເດ້. ແຕ່ສຳຄັນກໍຢ່າໃຫ້ມັນແກ່ຂີ້ດິນຫຼາຍ. ແບ້ນີ້ກິນສະອາດດີ ແຕ່ເກືອກຂີ້ດິນແລ້ວມັນບໍ່ຄ່ອຍຊິກິນ.
ส่วนพ่อใหญ่เพิ่นลงไปเมือกลางนา เพิ่นสิไปหาผักอิหยัง ผักอีฮีน ไผแน่เคยกินผักอีฮีน ฝากคอมเมนต์มาแหน่เด้อ แบ้เห็นมันก็หัวใส่แล้วเนาะ แฮ่ๆๆ จึ๊บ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  หัวแฮ่ๆๆแล้วเนาะ อุ้ย พี้ๆ มากินอยู่พี้ลูก อุ้ย เอาข้องคอไว้เนาะ ถ้าสิเอาไปถิ่มใส่ขี้ดินก็ มันก็จะบ่ค่อยกินเนาะแบ้ มันกินสะอาดหลาย กินสะอาดนอนสะอาด นอนขี้ดินก็บ่ค่อยนอนเด้ ถ้ามันเปียก ขอแต่ฝนตกนะ แม่นมันจะแล่นเข้าฮ่มแล้ว นี่ฮะ ก็มันเมืองๆแดดเนาะ บ่ทันได้ปล่อย กินข้าวแล้วพุ่นน่ะจั่งสิปล่อยมัน เพราะว่าป้องบ่ให้มันลงกลางนา เพราะว่าบางโตก็ได้กินข้าวคือกันเนาะ สิว่าเลี้ยงง่ายก็บ่ง่ายเนาะ แบ้นี่ก็เนาะ เพราะว่ามันบ่ทนต่อโรค บ่ทนทานต่อพยาธิ หลักๆนี่แม่นเฮาต้องได้สักยาเลย ໄປ ເຮົາວົກໄປ ກັບໄປແກງລູກໄມ້ເຮົາ. ເຮົາກຳລັງເລີ່ມໄດ້ຍິນນ້ຳ. ສຳລັບລູກໄມ້ນີ້ເຮົານີ້ແມ່ນໄດ້ຕົ້ມສອງນ້ຳພຸ້ນແຫຼະ. ຮອດຂັ້ນຕອນຕຳເຂົ້າເບືອເນາະ ຈະເອົາລົງມາຕຳຢູ່ກະລາງເລີຍ ມັນຈັ່ງໃກ້ໝໍ້ເພິ່ນນະ. ເພິ່ນຂີ້ຄ້ານຫຼົບໄປຫຼົບມາເພິ່ນວ່າ. ເຮັດແຊບໆເດີ ຂ້ອຍຊິເປັນຄົນຊີມ. ສຸດສີມືຈັນຢືໃສ່ບໍ່?
ເສຍສອກບໍ່ເຖິງ.
ສູດເພິ່ນກໍເຮັດງ່າຍໆເນາະ ຕຳເຂົ້າເບືອກັບຢານາງໃສ່ກັນເລີຍ.
ຢານາງແຫ້ງ.
ໄດ້ຢານາງແຫ້ງເນາະ ເພາະເຂດນີ້ບໍ່ຄ່ອຍມີຢານາງ ຕ້ອງໄປເຂດດົງຈັ່ງໄດ້ເກັບມາ. ຜູ້ໃດໄປໄດ້ຖືໂອກາດເກັບມາ ຖ້າບໍ່ຈັ່ງຊັ້ນກໍຕ້ອງໄດ້ຊື້ຕະຫຼາດເຂົາເນາະ. ສ່ວນນີ້ກໍເປັນເຄື່ອງບັນນາການເນາະ ສ່ຳນີ້ພໍດີນະ ຖ້າໃຫຍ່ກວ່ານີ້ກໍຈະໂຕມັນແຂງ ສ່ຳນີ້ພໍດີອ່ອນໆ ໃສ່ກໍແຊບດີ. ສ່ວນນີ້ເຮົາຈະໄວ້ເຜົາເນາະ ພໍໄດ້ຊຸບໃສ່ຫອຍ ໃສ່ປົ່ນປາ. ໃຫຍ່ດີເດ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ຈັກສ່ຳແຂນເລີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດ ຈືດແລ້ວບໍ່?
ຈືດແລ້ວ.
ຈືດແລ້ວເນາະ ແກງເລີຍເນາະ. ຈືດແລ້ວຈະໄປຍິນອອກເນາະ ແລ້ວຈັ່ງຈະແກງໃໝ່. ໂອ້ ຂອງຍຸບຜັກອີຫີນບໍ່ນີ້ ຫຼືຜັກຂະໜອງໝາເນາະ ອັນດຽວກັນບໍ່?
ອັນດຽວກັນ.
ເອີຍ ແຊບ. ຜັກຂະແຍງເນາະ ຜັກຂະແຍງໃບໃຫຍ່ຫອມດີ ບໍ່ຄືຜັກຂະແຍງກະປູເນາະ ຜັກຂະແຍງກະປູກໍໃບນ້ອຍໆ ແຕ່ກໍຈະບໍ່ຄ່ອຍຫອມຜັກຂະແຍງກະປູ. ເລືອກຜັກຂະແຍງກໍເລືອກມັນຖືມັນກໍຫອມດີເນາະ. ຖ້າເອົາແຕ່ໃບອ່ອນໆ ໃບອ່ອນໆ ໃບແຫຼມໆ ໃບນ້ອຍໆນັ້ນ ມັນຈະບໍ່ຄ່ອຍຫອມເນາະ. ຖ້າໃບໃຫຍ່ໆ ມັນຈະຫອມດີ. ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ຮອດເວລາແລ້ວ. ຂອງແມ່ໃຫຍ່ໂຕນັ້ນ ເພິ່ນກິນຂະລຳ. ໂຕນີ້ຂອງໝູ່ເຮົາ ກິນເຂົ້າສາມັກຄີເນາະ. ມື້ນີ້ກໍແບບຊົນລະວົນ ຊົນລະວົນກັນແດ່ຈັກໜ່ອຍ. ຝົນກໍເລີ່ມໂປຍປາຍລົງມາ ກິນເຂົ້າສາມັກຄີ.